ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านวิสตาวิลและอันนี้คือบ้านลูกค้าของเรา อันนี้บอกเลยว่าตัวร้ายมากๆนั่นก็คือน้องบัวค่ะ ต่อให้เปิดประตูแบบนี้ไม่มีความแบบเฉียวเกี่ยวกันไม่มีเลย ถ้าเห็นท่าไม่ดีคือ อย่าเพิ่งทิ้งกล้องนะ อย่าเพิ่งทิ้งกล้องนะเขานะแม่หลบเขานะหลบเขานะ
มันต้องเหลือพื้นที่ตรงเนี้ยอย่างน้อยเท่าไหร่ครับ
ตากล้องหมุนให้ดูนิดนึงว่า
เออ
มีเสาอยู่ทางด้านนี่ข้างตู้เสื้อผ้าฮัลโหลสวัสดีค่ะ
นี่ครับ นู่น
วันนี้เราจะไปส่งของกันที่ Klong9 วิสตาวิลนะ วันนี้ที่มะนาวดูคร่าวๆเนาะน่าจะมีเซตห้องนอนประมาณ 3 เซตแล้วก็จะมีอื่นๆอีกหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันที่บ้านนู้นว่ามีอะไรกันบ้างนะคะขึ้นรถมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเดินทางไปหมู่บ้านวิสตาวิลจีเนาะ ทุกคนถามกันมาตลอดแหละว่าเฮ้ยเราส่งไหมส่งฟรีหรือเปล่าคิดค่าส่งอะไรยังไงถ้าอย่างลูกค้าที่อยู่หมู่บ้านวิสตาวิลจีอย่างเงี้ยหรือใครก็ตามที่อยู่บริเวณสายคลองสายคลองคืออะไรบ้างคือเส้นรังสิตนครนายกธัญบุรีก็จะแบบว่าคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คลอง5ไปจนถึงคลอง16อันเนี้ยเราส่งให้ฟรีนะ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทเงี้ยเราส่งให้หมดรอรอบส่งได้ถ้าอยู่ไกลกว่าเราจากนี้จากราวๆ40 กิโลเงี้ยกรุงเทพปริมณฑลแบบเนี้ยจริงๆยอด 6,000 บาทขึ้นไปเราก็ส่งให้ฟรีแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นยอดหลักหมื่นเนี่ยบอกเลยว่าสามารถเลือกวันเวลาในการจัดส่งได้เลยสบายๆชิลๆค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหมู่บ้านวิสตาวิลจีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเอาจริงๆมะนาวก็ยังไม่เคยเห็นหน้าตาหมู่บ้านนี้เดี๋ยวเราไปรอดูบ้านลูกค้าพร้อมๆกันค่ะ เขาน่าจะจอดบ้านนั้นแหละอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าบ้านของลูกค้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านวิสตาวิลและอันนี้คือบ้านลูกค้าของเรานี่ให้ดูบ้านลูกค้าก่อนนะว่าบ้านลูกค้านี่คือแบบสไตล์แบบความ modern เลิศมากๆแต่เดี๋ยวก่อนจะพาทัวร์บ้านลูกค้าเนี่ย เห็นนี่ไหมคะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจนำเหนอมากเลยนะคือรถร้านเราเนี่ยจะเป็นรถที่เป็นตู้ปิดทึบทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งบนคือปิดหมดทุกอย่างคือเรียกได้ว่าส่งได้ทุกฤดูกาลไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกรถเราไปส่งได้หมดและสินค้าของลูกค้าจะปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนิดนึงดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่ กำลังรอเพื่อจะขนเข้าไปด้านในที่จะเอาไปส่งข้างในบ้านลูกค้าอันนี้คือตอนนี้พี่ช่างเขาใช้พื้นที่ในการประกอบพวกเซตห้องนอนต่างๆอยู่เนาะพวกที่นอนอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้เข้าไปแล้วก็โต๊ะอาหารอันนี้เป็นงานตู้ครัวเล็กๆน่ารักน่ารักแล้วก็โซฟาอยู่ข้างในด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไป ตรงนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะใช่ค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือตอนนี้เข้ามาอยู่ใน บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหลังแรกปะที่เจอว่าเป็นงานโถงสูงแบบนี้ข้างบนนะคะ สูงมากขอกล้องดู นี่แล้วก็ข้างบนอาจจะมี2เซตห้องนอนแล้วก็มีข้างล่างอีกนะคะ แล้วก็โซฟาตอนนี้ก็นี่นอนรออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดีกว่าว่าพี่ช่างเขาประกอบถึงไหนอะไรยังไงแล้วบ้าง มาเลย สวยนะเนี่ย feel แบบ บ้านน่าอยู่ เมื่อกี้ คือมีความแบบนี่ มาราซาด้านบนนะคะอ่ะอันนี้ก็คือพี่ช่างก็คือกำลังประกอบนี่อันนี้โต๊ะทีวีโต๊ะเครื่องแป้งเสร็จแล้วข้างในเดี๋ยวขออนุญาตแอบส่องนิดนึง อันนี้เซตห้องนอนจะมีทั้งหมด3ห้องแต่ข้างบนจะมี2ห้องอันนี้เป็นเลือกงานตู้ไซส์เมตร20มาก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้พี่ช่างเขาประกอบอะไรกันไปเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องนู้นกันด้วย ห้องนู้นนี่ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมมันรกๆตากล้องก็คือเพิ่งเจอประสบการณ์แบบนี้ครั้งแรกอันนี้ก็ประกอบตู้เสื้อผ้าตัวใหญ่อยู่ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอน master room ห้องนอนหลักนะคะยังมีของใหญ่อยู่แบบนี้เนาะก็ประมาณนี้ทีนี้3อย่างที่ต้องรู้เมื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ค่ะข้อแรกถ้าเราอยากให้ประกอบเฟอร์นิเจอร์ให้เสร็จรวดเร็วแล้วก็ไวมากๆเราต้องเตรียมพื้นที่ไว้ให้พี่ช่างเขาประกอบของแบบนี้คือต้องเคลียร์ให้โล่งๆเลยเพราะว่าการประกอบเฟอร์เนี่ยมันใช้พื้นที่เยอะมากๆยิ่งมีพื้นที่เยอะเท่าไหร่เรายิ่งประกอบได้เร็วเท่านั้นค่ะ 2ในเรื่องของการจัดวางยิ่งเป็นเฟอร์ชิ้นใหญ่ๆเช่นตู้เสื้อผ้าเช่นเตียงแบบเนี้ยเราควรชี้จุดให้พี่ช่างเขาดูให้แบบเรียบร้อยเลยว่าจะวางจุดนี้ตรงนี้พี่ช่างเขาได้จัดการให้เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่ชี้จุดไม่แบบ mark จุดไว้ตั้งแต่แรกเราต้องเคลื่อนย้ายไปมาเนี่ยอันอาจส่งผลทำให้เฟอร์นิเจอร์เสียหายได้ในอนาคต 3 อันนี้บอกเลยว่าตัวร้ายมากๆนั่นก็คือน้องบัวค่ะบัวคืออะไรนี่บัวคือนี้ เนี่ยบัวคือไอ้ที่ยื่นออกมาจากผนังเราเนี่ยบัวปกติคนส่วนใหญ่ถ้าวัดขนาดเราไม่เห็นน้องบัวเนี่ยเขาจะวัดแบบผนังปูนไปผนังปูนไอ้ตรงบัวเนี่ยมันกินหายไปหลายเซนมากๆดูอย่างลูกค้าเคสท่านนี้นี่เขามีการวัดพื้นที่แบบโดยการวัดบัวฝั่งขอบนู้นมาถึงบัวฝั่งขอบนี้ทำให้วางเตียงไซส์นี้ได้เลย5ฟุตได้เลยสบายๆพอดีเป๊ะ
แล้วถ้าไม่วัดบัวมา
แล้วถ้าไม่วัดบัวมาเผลอๆลูกค้าอาจจะซื้อเป็นไซส์6ฟุตแล้วอาจจะทำให้ปิดประตูแบบนี้ไม่ได้แต่อันนี้คือแบบ พอดีเป๊ะมากค่ะอันนี้บอกเลยว่าเป็น3สิ่งที่ห้ามพลาดต้องระวังนะคะ อันนี้ก็คือเขากำลังจะ มัดที่นอนแล้วก็ยกขึ้นชั้น2นะคะเพราะว่าถ้าที่นอนสปริงส่วนใหญ่มาเป็นแผ่นใหญ่ๆเนาะมันก็ต้องมีการพับครึ่งนิดนึงเพื่อยกขึ้นด้านบนได้บางทีบางบ้านอาจจะมีบันไดแคบบันไดอะไรเงี้ยก็จะได้ยกขึ้นได้ง่ายๆถ้าเห็นท่าไม่ดีคือ อย่าเพิ่งทิ้งกล้องนะแล้วก็รับที่นอน
อย่าไปตามหน้าอย่าไปติดมาก เดี๋ยวไหล
เดี๋ยวไหลลงมานะแม่ อ่ะโอเค
ไม่ต้องแสงเลย
นี่คือวิธีการขึ้นที่นอนที่เป็นที่นอนสปริงแบบถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาต ดูเขาหน่อยเป็นยังไงต่อพี่แม่เข้าไปนิดนึงค่ะนี่เขากำลัง ค่อยๆกางและแกะ นี่ถ้าเป็นที่นอนสปริงงอได้ค่ะงอได้แล้วก็จะมีองศาในการงอของเขาอยู่มีมุมในการพับของเขาอยู่เนาะ หลบเขานะแม่หลบเขานะหลบเขานะเขาจะเลี้ยวมาทางนี้นะ นี่เอาขึ้นมาละเรียบร้อยนี่
ค่อยๆคลายออก
นี่ไงบอกแล้วงานสปริงนี่มันโดดเด้งเด้งดึงจริงๆ
ตอนนี้เข้าสู่รายการช่วง
ตีท้ายทอยค่ะ
เพลงท้ายทอย
หลังมา ถ้าใครทันรายการนี้อ่ะก็คือ
อันนี้ห้อง
อันนี้ห้องอันนี้อ๋อนี่ห้องนอนห้องนอนรอง
เล็กห้องเล็กที่เรามาดู
จริงๆที่เนี่ยมีห้องนอนทั้งหมด3ห้องเดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนเข้ามาข้างในบ้านนี้จะมีห้องนอนทั้งหมด3ห้อง
อือฮึ อ่ะครับผม อือฮึ
ข้างบน2เนาะอย่างที่เราเห็นแล้วก็ข้างล่าง1ข้างล่างเนี่ยจริงๆก็ยังประกอบอยู่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยห้องนี้ขนาดเท่าไหร่ห้องนี้หน้ากว้างตรงเนี้ย3 เมตร 50 แล้วก็ฝั่งเนี้ยอยู่ที่ประมาณ2
ฝั่งไหน
เมตร 80
แต่พอเราเข้ามาถึงอ่ะเรารู้สึกได้เลยนะว่าห้องเขาไม่ได้แคบ
ใช่
งงเหมือนกัน
มันยังมีแบบพื้นที่แอเรียที่เราสามารถเดินวนกัน2คนและยังไม่ชนกันได้แล้วก็ที่มะนาวประทับใจคือมะนาวสังเกตตรงนี้
จัดดีมาก อืม อือฮึ
เห็นไหมว่าเนี่ยของลูกค้าเนี่ยคือเขาแบบว่าดูพื้นที่มาอย่างดีต่อให้เปิดประตูตู้เสื้อผ้าทิ้งไว้แบบลืมๆแล้วเปิดประตูมามันก็ยังไม่ฟาดกัน
ใช่ เอออันนี้ข้อนี้สำคัญมากเลยคือถ้าเราซื้อของอ่ะส่วนใหญ่จะชอบวัดแต่ความกว้างของตู้
ความกว้างใช่หน้ากว้าง
ความกว้างของโต๊ะแป้งความกว้างเตียงพอเอามาวางจริงๆปุ๊บเปิดไม่ได้
ใช่
มีเยอะนะ
มีเยอะเพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าของเราเนี่ยการใช้ชีวิตเราใช้แบบ3มิตินะจะมีลึกมีกว้างแล้วก็มีสูงนะคะคือเรียกได้ว่าเราใช้ครบทุกมุมแน่นอนตรงนี้ผ่านแล้วหนึ่งแล้วรู้ไหมจุดที่ทุกคนพลาดกันได้บ่อยที่สุดคือ
มีเยอะมาก อืม checklist ละ
น้องบัวค่ะบัวควรนี้
นี่ก้อนขาว
เนี่ยไอ้ที่มันยื่นออกมาอยู่ระหว่างพื้นกับผนังเนี่ยอันนี้คือเรียกว่าขอบบัว
ๆอือฮึ
ซึ่งแต่ละหมู่บ้านมันก็จะมีขอบบัวที่แบบว่าเอ้ยความหนาความบางมันอาจจะไม่เท่ากัน
อ๋อแล้วปกติเขาวัดกันไงครับห้อง
คนส่วนใหญ่นะเขาจะวัดแบบวัดกลางผนัง
อ๋อ
คือวัดผนังปูนอย่างเงี้ยเนี่ยผนังปูน
อ่าอ่าอ่า
แบบนี้ไปเลยแล้วพอวัดตรงนี้เสร็จปุ๊บตัดสินใจไปซื้อของเลยทันที
เอาตามนี้เลยขนาดตามนั้น
เอาตามขนาดตามนี้เลยแต่พอไปวางสถานที่จริงน่ะเพิ่งมาเห็นว่าเอ้า ข้างล่างมีขอบบัวแล้วขอบบัวเนี่ยตัวร้ายมากส่วนใหญ่มันจะมีความหนาประมาณ
อืม
2-3 เซนคิดดูนะถ้าขอบบัวมีทางด้านซ้ายทางด้านขวารวมกันเนี่ย
อือฮึ
6-7 เซนเนี่ยก็เยอะแล้วนะอย่างลูกค้าท่านเนี้ยคือเขาวัดมาก่อนแล้วว่าขอบบัวข้างล่างจนถึงสุดฝั่งประตูเนี่ยเขาวางเตียงขนาดไซส์เท่าไหร่ได้เขาก็เลยสามารถทำให้เขาสั่งเตียงไซส์ได้ถูกต้อง
อืม ใช่ใช่
อันเนี้ยเป็นเตียงไซส์5ฟุตที่วางได้แบบพอดีมากพอดีถึงขนาดที่ว่า ต่อให้เปิดประตูแบบเนี้ยไม่มีความแบบเฉียวเกี่ยวกันไม่มีเลยนะคะ
ก็คือถ้าเป็นห้องไซส์เล็กๆแนะนำเป็น5 ฟุตดีกว่า
อ่ะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ5ฟุตนอน2คนได้
ลองได้ไหมขอลองนิดนึงอ่ะใช่ไหมครับเชิญนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองมะนาวลองขึ้นไปฝั่งนี้กูนั่งฝั่งนี้
ขอลองได้ไหมขอลองได้ไหมอ่ะรบกวนนิดนึง อ่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะลูกค้าขออนุญาตนะคะแน่นอน
เออ อ่ะลองนั่งให้ดูนะมันจะไม่ได้แกะพลาสติกไม่เป็นไร
อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยมันนั่งมันอยู่ได้อยู่แล้วสองคน
2 คนนอนได้อย่าซีเรียสว่าแบบว่าเฮ้ย5ฟุตมันจะนอนแบบคนเดียวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย2คนก็นอนได้สบายๆคือเน้นให้มันมีพื้นที่มี
แค่ อืม
area มี space ดีกว่าเพราะว่าอะไรคือตอนที่เราซื้อบ้านมาใหม่ๆเรามีของแค่นี้จริงแต่เดี๋ยวพอเราอยู่ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม มันเยอะ
ทุกอย่างมันจะงอกขึ้นมาของมันจะเพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราเผื่อไว้เผื่อสำหรับอนาคตนิดหนึ่งสำหรับเรื่องพื้นที่ของการใช้งานเนาะคือด้วยความที่ว่าเซตนี้มันเป็นเซต5ชิ้นที่มีเตียงที่นอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะวางทีวีอะไรอย่างเงี้ยครบเซตลูกค้าก็แบบว่าเฮ้ยผนังฝั่งนี้มันทึบพอดี
อืม อืม
มันไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรก็คือเอาตู้เสื้อผ้ามาเรียงเอาพวกโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทีวีมาวางซึ่งถามว่าวาง
อืม
pattern อย่างเงี้ยใช้งานได้ดีไหมจริงๆมะนาวมองว่าใช้งานได้สบายนะ
อืม
สมมติอ่ะ โต๊ะทีวีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราวางทีวีตรงนี้เรานอนตรงเนี้ยเรามองเห็นทีวีอยู่แล้ว
อืม ได้อยู่
สบายๆตู้เสื้อผ้าตรงนี้เลยชิลๆทุกอย่างเก็บง่ายเปิดใช้ง่ายโต๊ะเครื่องแป้งนี่
อืม
ถามว่าทำไมโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทีวีถึงต้องมาอยู่มุมข้างกันตรงนี้เพราะว่ามันมีในเรื่องของปลั๊กไฟ
อืม
พอมันมีปลั๊กไฟปุ๊บปลั๊กไฟทีวีก็เสียบได้ปลั๊กไฟเกี่ยวกับโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้เป่าผมอะไรอย่างเงี้ยก็เสียบใช้ตรงนี้ได้ของก็ยังหยิบได้เปิดใช้งานได้เหมือนเดิม
อืม ได้ผม คือถ้าลูกค้าถ้าไม่วางทีวีใช่ไหมเราวางเป็นพวกกรอบรูปตั้งกรอบรูปตั้งแจกันน้ำหอมหรือไฟนาฬิกาเงี้ยก็ยังเป็นโต๊ะวางของ
อ่ะโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยก็วางได้เหมือนกันหรือว่า
แต่งห้องได้
จะเอาไปวางแบบพวกหนังสืออุปกรณ์อื่นๆเนี่ยมันวางได้หมดนะมันไม่จำเป็นต้องวางแค่ทีวีอย่างเดียวก็ได้
โอเค อ่ะ
ประมาณนี้
อันนี้อีกตัวหนึ่ง
อันนี้คือสดๆร้อนๆเลยนะคะคือกำลังแกะเลยอันนี้เป็นราวแขวนหมวกมีแล้วมันดีตรงที่ว่ามันช่วยจัดระเบียบเราสมมติเราเดินเข้าห้องมาเราอยากจะแขวนกระเป๋าเป้เริ่มกลับจากเลิกเรียนมาอย่างเงี้ยก็แขวนตรงนี้ได้
โอเค
หรือบางคนแบบว่าอาบน้ำแต่งตัวมาก็เอ้ยผ้าขนหนูจะแขวนตรงไหนดีถ้าใช้ราวมันใช้พื้นที่เยอะใช่ปะใช้แค่เนี้ย
อืม ที่พื้นที่น้อยกว่า
แขวนปุ๊บเนี่ยประหยัดพื้นที่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องใหญ่กันว่าห้องใหญ่จัดเรียงยังไงแล้วมีอะไรบ้างห้องนี้ได้ข่าวว่าเบิ้ลตู้ด้วยนะคะมาตามมาจ้า
อือฮึ นี่อยู่ใกล้ๆกันเลยไม่ห่างกันมาก
ตอนเราอยู่ในห้อง Master Room นะคะ
ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ห้องนี้เนี่ยน่าจะราวๆ5เมตร80คูณ 3เมตร 50ฝั่งนี้3เมตร50ฝั่งยาวตรงนู้นที่ตากล้องยืนอยู่เนี่ย5เมตร80อ่ะซึ่งถามว่าลักษณะห้องอันนี้จะเป็นยังไงคือมันไม่ใช่ลักษณะห้องสี่เหลี่ยมปกติทั่วไปนะคือเหมือนกับว่าเขาจะมีแบบเหมือนมีช่องน้อยๆอีกนิดนึงนะเดี๋ยวให้ตากล้องอินเสิร์ตขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน
อืม อ๋อฝั่งนี้3 เมตร 50 อืม อืม มาผืนผ้า อืม จริงๆอ่ะถ้าดูห้องนี้ใช่ไหมครับสิ่งแรกที่ผมอ่ะอยากจะบอกคนที่กำลังดูหรือกำลังจะแต่งบ้านก่อนเลยคือฝั่งเนี้ย3 เมตร50เราสามารถวางตู้ ท้ายเตียงได้ แต่ถ้าเล็กกว่านี้สัก10-20 เซนเนี่ยจะไม่แนะนำเพราะว่าอะไรคือถ้าเกิดว่า3 เมตร50รวมเตียงแล้วรวมตู้แล้วมันต้องเหลือพื้นที่ตรงเนี้ยอย่างน้อยเท่าไหร่ครับอันนี้เกือบเมตร
อันนี้ประมาณ80 เซน
ประมาณ80 เซนเพื่อจะได้เปิดตู้เสื้อผ้าได้
เปิดตู้เสื้อผ้าได้แล้วยังเดินสวนกันได้อีกประมาณนี้
ใช่เพราะปกติอะถ้าแคบกว่านี้อะวางได้จริงแต่เวลาเปิดเป็นไงครับ
เวลาเปิดก็จะแบบว่าติดกันหรืออาจจะเปิดบานได้ไม่สุด
อืมอ่า
ซึ่งอันนี้คือเคยเกิดขึ้นบ่อยนะในกรณีที่ลูกค้าวางปลายเตียงแล้วมันเปิดได้ไม่สุดแบบนี้แต่อันนี้คือบอกเลยว่าลูกค้าจัดสรรพื้นที่ได้แบบ
ใช่พอ โอเคโอเค
เลิศมากนะคะ
อือฮึ
อีกหนึ่งจุดที่มะนาวชอบคืออะไรรู้ปะ
คืออะไรครับ
ส่วนใหญ่อะลูกค้าจะลืมมองตรงนี้ยิ่งถ้าอยู่กัน2คนด้วยนะ
อืม
คือพื้นที่สเปซทั้ง2ด้านคือปกติเนี่ยบางคนเนี่ยเขาวางชิดผนังไปเลยแล้วลองคิดดูนะคนนึงต้องกระเถิบตัวยาวลงมาอย่างเงี้ยกว่าจะลงกว่าจะขึ้นการใช้ชีวิตมันแบบมันยากลำบากในการทำงานใช้ทุกวันนะแต่เนี้ยคือลุกเข้าออกง่ายเดินสบายแล้วก็ยังเว้นปลั๊กไฟซ้ายขวาให้ไว้ได้ใช้งานชาร์จแบตโทรศัพท์กันได้อีกทีนี้ห้องนี้มีอีกหนึ่งจุดที่
อืม อือฮึ
พีคอีกนิดนึงคือเขาว่าที่น้องมาบอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยซื้อตู้เสื้อผ้าเบิ้ลเขามีตู้เสื้อผ้า2ใบแล้วอีกใบหนึ่งของเขาอยู่ตรงไหนคือจริงๆการตั้งวางตู้เสื้อผ้ามันไม่จำเป็นเสมอไปนะที่ต้องตั้งแบบว่าเรียงกันให้เต็มผนังทั้งหมดเลยมันสามารถตั้งแยกกันได้อย่างอันนี้มาอีกหนึ่งตู้แบบนี้ก็เหมือนกับว่าเฮ้ยห้องเนี้ยวางตู้เสื้อผ้าได้เลย2ตู้สบายๆชิลๆ
อะไรครับ อืม อือฮึ แล้วรู้ไหมว่าข้อดีของการซื้อสองตู้แบบเนี้ยคืออะไรครับคุณมะนาว
คือหนึ่งเลยในเรื่องของราคาคือลองคิดดูนะถ้าเราซื้อตู้เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆสมมุติหน้ากว้างแบบ3เมตรอย่างเงี้ยราคาเนี่ยมันเป็นหลักหมื่น 30,000 20,000 อย่างนี้เลยแต่ถ้าซื้อเป็นงานตู้แบบไซส์อย่างเงี้ย2ตู้
อืม
บอกเลยว่าราคาคือถูกมากอะถ้าถามว่า 2ตู้ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ตีคร่าวๆก็ประมาณไม่เกิน
อ๋อ
11,000 ลูกค้า
นิดเดียว
นิดเดียวเท่านั้นบอกเลยว่าใช้งานได้ไซส์ใหญ่กว่าที่พูดด้วยนะว่าใหญ่กว่า3เมตรอีกนะคะอีกหนึ่งจุดนะ
ใช้ได้เยอะกว่าด้วย อืม
สำหรับการซื้อตู้เสื้อผ้าแยกกันนอกจากราคาถูกแล้วคือในเรื่องของการจัดวาง
อืม
ง่ายมากไม่ต้องคิดไม่ต้องปวดหัวเพราะมันเป็นคนละตัวกันมันตั้งแยกกันได้ตั้งตรงไหนก็ได้นะคะ
อืม
อีกจุดหนึ่งก็คือห้องเนี้ยจริงๆเขาอ่ะจะมี ตู้วางทีวีเนาะหรือโต๊ะวางทีวีอีกหนึ่งตัว แต่ลูกค้าเนี่ยไม่ได้วางในห้อง Master Room น่าจะเอาไปใช้ในห้อง Living Room หรือว่าห้องรับแขกด้านล่าง
อื ม
ถือว่าเป็นการทุ่นงบแล้วก็ประหยัดงบไปได้เยอะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันว่าเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวเราดู
มาเลยค่ะ ไปเราลงมาที่
เชิญครับ
ห้องนอนที่3นะคะเชิญ
คุณแม่คุณแม่เชิญครับ
ให้เกียรตินะคะ Lady First นะ คะ
Lady first อ่ะต่อไปดูได้ก่อนครับ
อ่ะ ขอมาดูที่
ห้องนี้ก่อนนะ
ห้องนี้ก่อน อันนี้เป็นห้องนอนที่
ห้องนอนที่สาม
3ถือว่าเป็นห้องที่ขนาด
จำได้ไหมครับ
เล็กที่สุดนะ เล็กที่สุดในบรรดา
แต่ก็ยังพอดีอยู่นะ
ทุกห้องแต่ก็ยังพอดีใช่
อืม
ถามว่าห้องนี้ขนาดเท่าไหร่ก็คือ
ขนาดเท่าไหร่
3เมตรคูณ2เมตร80ค่ะ
โอ้ไม่ถึง3 คูณ 3ด้วย
ไม่ถึง3คูณ3ด้วย แต่ตอนนี้ที่เห็นคือสามารถใส่เซตห้องนอน Dream Glory ไซส์5ฟุตได้สบายสบาย
อือฮึ จริงๆมันไม่ใช่3 คูณ 2.8ด้วยนะมันเล็กกว่านั้นอีก
มันเล็กกว่านั้นอีกเพราะว่าจริงๆแล้วห้องนี้เดี๋ยวให้ตากล้องหมุนให้ดูนิดนึงว่า
เพราะว่าอะไรครับ เออ
มีเสาอยู่ทางด้านนี่ข้างตู้เสื้อผ้าอันนี้
นี่ครับ นู่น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  นู่นนู่นทางโน้นครับ
ทางนู้นค่ะทางนู้น
เดินเข้าไปเลยครับ
เนี่ยเสาอยู่ทางตู้เสื้อผ้าเสย้ขึ้นนิดนึง
โอ
จะเห็นเลยข้างบนว่ามันเป็นเสาจริงๆ
เออ ค้ำไว้อยู่
อย่างนั้นเลยแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยก็จะมีมุมเสาอีกเหมือนกันคือเรียกได้ว่าขนาดมันก็จะเล็กกว่าที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้
หืม แต่ใส่ชุดนี้ได้5 ชิ้นเลย
ใส่ชุดนี้ได้5ชิ้นอันนี้ในขนาดที่แจ้งนี่ยังไม่หักบัวด้วยนะ
อืม
ยังไม่หักขอบบัวด้วยนะซึ่งอ่ะห้องนี้ก็คือได้อะไรก็จะมีพวกตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันครบหมดแต่ต่อให้ขนาดพื้นที่เท่านี้สังเกตไหมว่าเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ในการเดินได้ปีมากอันนี้ถ้าเปิดจากข้างในอาจจะไม่รู้แต่ถ้าเปิดจากข้างนอกอันนี้ชัดเลย
อืม ยังเดินได้อยู่
นะคะจะเป็นแบบนี้
อืม วัดพอดีมาก
นี่คือไม่ว่าจะเหวี่ยงประตูแรงแค่ไหน
ลูกค้าวัดพอดีจริง
โต๊ะเครื่องแป้งก็คือยังปลอดภัยอยู่เดี๋ยวตากล้องอยู่ตรงนั้นก่อนนะถ้าเราเปิดอย่างเงี้ย
ตากล้องเดินมาได้ไหม
นี่ ตากล้องเดินออกมาได้ไหมคือมันยังเหลือพื้นที่เหลืออะไรที่จะสามารถเดินออกมาได้มีสเปซออกมาได้นะ
อ๋อก็คือที่ห้องนี้คืออย่างที่บอกใช้เตียง5 ฟุต
เตียง5ฟุตได้
ช่วยได้เยอะถ้า6 ฟุตได้ไหมครับ
6ฟุตได้ไหม6ฟุตเนี่ยถ้าเป็น6 ฟุตจริงๆนะมาบอกเลยว่าอาจจะเปิดประตูตู้เสื้อผ้าแล้วชนกับเตียงด้วยซ้ำอันนี้เป็น5ฟุตถือว่าดีแล้วแล้วก็ขอย้ำกันอีกทีนึงว่าต่อให้เป็นเตียงไซส์5ฟุตก็นอน2คนได้นะคะ
จริงไม่ไหวเนาะ ชนพอดี อืมอืม
นอนอย่างเงี้ย2คนได้เลยสบายๆไม่ต้องกังวลนะสำหรับใครมีพื้นที่จำกัดและอยากนอน2คนนะคะ
อืม โอเคแต่ว่าไม่ถึง3 คูณ 3ใส่ชุดนี้ได้
ไม่ถึง3คูณ3ก็ใส่เซตนี้ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันว่าห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องทำงานเป็นยังไงอ่ะออกไปเลยค่ะ
อ่ะไป ฝั่งนี้เป็นไงครับ
อันนี้เป็นโต๊ะอาหารลิโค นะคะ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการที่ลูกค้าเนี่ยซื้อโต๊ะอาหาร ซื้อฉากกั้นห้องแล้วก็ซื้อโซฟาจริงๆอยากให้ดูมุมรวมกว้างๆด้วยว่ามีการแบ่งโซนกันอย่างชัดเจนสำหรับของห้องนี้
อืม อ๋อ อ่ะ
จะสังเกตได้ว่ามีโซนโซฟาเป็นโซนห้องรับแขกเนาะส่วนอันนี้เป็นโซนโต๊ะอาหารบางทีเราก็อยากได้ความส่วนตัวเช่นเราซื้ออะไรมาทานหรือเราอยากเก็บอะไรแบบนี้เราวางตรงนี้ได้เลยนะคะ
อืม
อันนี้คือถือว่าเหลือพื้นที่ได้ happy มากนะเพราะว่าการจริงๆการวัดพื้นที่โต๊ะอาหารนะเราไม่ได้วัดแค่ความกว้างหน้าโต๊ะเราต้องเผื่อพื้นที่ในการที่เราจะนั่งเก้าอี้ขยับเดินไปมาอันเนี้ยก็ยังเดินได้รอบทิศทางเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ถ้าพื้นที่บ้านเราลักษณะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นแนวยาวเราสามารถเอาฉากกั้นห้องเนี่ยมาตั้งเพื่อแบ่งในเรื่องของความส่วนตัวของเราได้แบ่งโซนแบ่งอะไรได้
ได้ ยาวๆอ่า
อันนี้เหมือนห้องอาหารห้องหนึ่งเนาะแล้วก็มีระแนงบางสายตานิดนึงมาเป็นฉากกั้นห้องแบบนี้
อ๋อคือบางคือเหมือนแยกกันเลย
คือบางเหมือนแยกโซนกันแต่จริงๆถ้ามีแขกไปใครมาเรามองจากทางโต๊ะกินข้าวเนี่ยก็ยังพอมองเห็นหน้าบ้านอยู่
ยังเห็นอยู่
มากันที่
ไปไหนต่อฉากกันห้องมั่ง
ฉากกั้นห้อง จริงๆฉากกั้นห้องอันเนี้ยก็คือมีความลิงก์กันนะ จริงๆก็คือตัวที่เป็นตัวสีลายไม้เนี่ยก็จะลิงก์กับพวกขาเก้าอี้โต๊ะอาหารรุ่นลิโคเป็นงานสีเข้มกับสียีนกับสีดำก็จะเข้ากับตัวโซฟาตัวนี้
อืม
ก็ถือว่าลิงก์กันหมดเลยสำหรับน้องคนนี้นะคะ คือลูกค้าเนี่ยด้วยความที่ว่าบ้านเขาเป็นงานสีอ่อนซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผนังพื้นบ้านเขาก็เลยซื้อเฟอร์สีเข้มมาตัดเพื่อให้มันดูมีมิติมากขึ้นและอย่างหนึ่งคนในบ้านนะชอบสีเข้มด้วย
อืม อืม อืมพี่ท่านเนี่ยเขาวัดของได้แบบ
เป๊ะ
ฟิตถ้าเป็นปกติจะต้อง
มีเหลื่อมมีล้ำมีนิดนึงชิ้นต่อไปก็คือโซนบริเวณห้องนั่งเล่นหรือว่าโซนห้องรับแขกตรงนี้นั่นเองรู้ไหมว่าทำไมลูกค้าถึงเลือก
โอ้โหไม่ได้แน่ อืม
bed นี้เพราะว่า
เวลาเข้าบ้านมาถ้าเราเอา bed อะไปอยู่ฝั่งนู้นมันจะทำให้เดินแล้วมันแคบถ้าเกิดว่าเรามองจากมุมเนี้ยมันจะโล่งมาก
ถูกต้อง อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เราขึ้นรูปให้ดูมันจะโล่งมากพอไปอยู่ฝั่งเนี้ยอ่ะมันแคบไม่เป็นไรมันยังพอเดินได้
โอเคถูกต้องเยี่ยมเยี่ยม
โห 20 กว่า EP แล้วมันก็ต้องได้กันบ้างเนาะ
เขาเรียกว่าเราเลือก bed จากที่ทางเดินของห้องเราลูกค้าโซฟาเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นทรงยาวใช่ปะ
อืม
โต๊ะกลางค่ะ
อืม
เขาก็เลือกเป็นงานทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันเพื่อให้มันแบบเข้ารูปเข้า shape กันพอดีอันนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ลูกค้าเนี่ยดูมาอยู่แล้วแล้วก็ตอนที่ไปซื้อเนี่ยลูกค้าแจ้งว่าจริงๆของหมดด้วยนะแล้วก็มีการแบบสั่งสินค้ารอสินค้าก็เลยได้ตัวน้องคนนี้มาแล้วอันนี้ที่มะนาวพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าลูกค้าไม่ได้วางตัวเนี้ยที่บริเวณห้อง
อ่า ใช่ อืมรอได้ลูกค้ารอ โอเค อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ
master room แต่เอามาวางเป็นโต๊ะทีวีห้องรับแขกข้างล่าง
อืม โอเค
อันนี้ก็ถือว่า save งบแล้วก็วางเนี่ยไซส์1.20 เมตรพอดีวางทีวีได้สบายๆมุมนี้มุมโต๊ะทำงานถือว่าเป็นมุมที่เลิศนะเพราะว่าเป็นมุมที่เราเดินเข้ามาปุ๊บเรานั่งทำงานตรงนี้ใช่ปะเรามองเห็นข้างนอกเรามองเห็นข้างๆเห็นวิวเห็นอะไรทั้งหมดเลยแล้วก็อันนี้คือเป็นงานยกเซตได้ทั้งหมดตรงนี้
พอดีเป๊ะ ใช่ อืม อืม ดูจากสีที่เวลาลูกค้าเขาเลือกแต่งโทนอะลูกค้าจะแต่งไปโทนเข้มผ้าม่านสีเข้มกรอบสีเข้มถูกไหมครับมันทำให้ดูเหมือนเฟอร์นิเจอร์มี layer ของบ้านที่ชัดเจนมาก
อ่ะคือมันทำให้บ้านเดี๋ยวมันดูมีมิติมากขึ้นไม่ได้ดูเป็นสีล้วนสีแบบกลืนไปหมดอันนี้คือเหมือนกับว่าเฮ้ยจุดเนี้ยเข้มจุดนี้สว่างจุดนี้สี
อืมอืม ไม่กลืน อืม
drop ลงมาอีกนิดนึงมันทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นชิ้นสุดท้ายนะคะ
ดูดีนะ อันนี้คืออะไรครับผม
ชิ้นสุดท้ายอันนี้คือเป็นงานตู้รองเท้า อันนี้ก็คือไซส์ใหญ่เมตร20ก็คือใส่รองเท้าได้เต็มที่ข้างล่างก็วาง slipper ได้อีก อันนี้ก็ถือว่าเดินเข้าบ้านมาปุ๊บถอดรองเท้าเก็บตรงนี้แล้วคือเข้าบ้านใช้งานได้เลยถือว่าเลิศนะ
ใช่
โดยส่วนตัวรู้สึกว่าการแต่งบ้านลูกค้าท่านนี้นี่ค่อนข้างแบบ
อืมมันเป๊ะน้อยหลังมากที่จะแบบคือเหมือนเขาเก็บรายละเอียดมาพอสมควรว่าเฟอร์เรามีแบบไหนมีขนาดเท่าไหร่แล้วเขาแบบเป๊ะคือเห็นตั้งแต่ห้องนอนห้องเล็กสองห้องอ่ะดูรู้เลยว่าแบบเป๊ะมาก
ใช่ ใช่ คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วลูกค้าจะไม่ได้เลือกสินค้าจากสิ่งที่ถูกใจมากๆที่สุดแต่มองในเรื่องของการใช้งานระยะยาวด้วย
เอา ถูกแล้วคุมสีเอา
ประมาณนี้สำหรับบ้านหลังนี้ถามว่าสวยแค่ไหนหรอจริงๆก็สวยมาก
จริงๆเป็นหนึ่งในเด็กส่งของที่เป๊ะมาก
หนึ่งในบ้านที่เรารู้สึกว่าเรามาแล้วเราแบบเรา happy เราภูมิใจเรารู้สึกว่า
อ่า
ลูกค้าเรานี่เก่งจริงๆ
เป๊ะอยู่เป๊ะเลยเป๊ะเลย
อย่างนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะสรุปให้ดูกันอีกทีนึงว่าราคาตัวไหนเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะขึ้นราคาให้ทราบกันอีกทีนึงเนาะ
ราคาตอนจบ อ๋อขึ้นในท้ายคลิปทีเดียวเนาะ
ขึ้นให้ท้ายคลิปทีนึงเนาะใครอยากได้ตัวไหนก็สามารถแคปหน้าจอสอบถามได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ้ยเพื่อนบ้านบ้านอื่นๆแต่งบ้านกันยังไงใช้ของกันยังไงเอาเฟอร์ลอยตัวที่ร้านเรามาวางแล้วมันจะสวยหรือเปล่าเนี่ยดูได้เลยที่งานเด็กส่งของบอกเลยว่าจึ้งทุก
อืม อืม
EP แน่นอนทุกบ้านที่เราไปถ่ายนะเขาก็จะมีกิมมิคมี detail มีแบบไอเดียเป็นของตัวเอง
อืม
บอกเลยว่า happy ทุกหลังแน่นอนดูย้อนหลังได้เลยถ้าสมมุติลูกค้าบอกว่าอุ๊ยพี่มาซื้อของที่ร้านปุ๊บแล้วอุ้ยเนี่ยขอไปถ่ายบ้านพี่ให้หน่อยได้ไหมลูกค้าแจ้งได้นะเราก็จะมีการลงคิวเช็คคิวกันให้อย่างคุณพี่ท่านเนี้ยอยู่ในจังหวะช่วงเรามีคิวว่างมาถ่ายพอดี
ถ้าไม่ติดอะไรมาแน่นอน
ถ้าไม่ติดปุ๊บไม่ติดคิวถ่ายอย่างเงี้ยเรามาให้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากมาก็อยากให้เรามาถ่ายที่บ้านก็แจ้งได้เดี๋ยวเรามาให้
โอเค
ได้ค่ะได้นะคะไปได้หมดนะ
แต่ถ้าไปไกลๆก็ขอแบบว่าสะพรึงเลยนะขอแบบของสะพรึงไกลๆขอของสะพรึง
ถ้าแบบว่าถ้าต้องค้างคืนเดินทางค้างคืนอะไรเงี้ยขอแบบว่าขอแบบให้มะนาวตื่นตาตื่นใจแบบตาถลนออกมาข้างนอกเลยแบบ
กับ โหซื้อขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
โหอย่างนี้เลยนะโอเค
อืม
ยังไงแจ้งกันได้นะคะเดี๋ยวมะนาวจัดคิวให้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะที่ให้เรา
โอเค หมู่บ้าน
อนุญาตมาถ่ายแล้วก็มารีวิวที่นี่นะคะณหมู่บ้านวิสตาวิวจีนะคะใครที่ชอบการสไตล์การแต่งบ้านแบบนี้นะคะก็มาสามารถมาดูมาอะไรกันได้ที่ร้าน Klong9เฟอร์นิเจอร์นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพจ
ของแปด อืม สวยสวย
Facebook Klong9เฟอร์นิเจอร์ฝาก Subscribe YouTube Channel Klong9เฟอร์นิเจอร์ไปด้วยวันนี้มะนาววูแมนขออนุญาตลาไปก่อนกับช่วงใหม่ของเรานั่นคือช่วงตีท้ายทอย โอเคบ๊ายบายค่ะ
Work. That's right. Uh-huh.